เพิ่นบ่อันอันล็อกของเฮาดอกว่าซั่นนะ
เออ
ล็อกก็ล็อกให้ถือกอ่าช่วยเหลือกัน
เออ อืม เลขออกปุ๊บผมว่าหูใหม่เลย
ไปอาบน้ำเลย
เออ
อ่า
นะ
เอออาบน้ำกับบ่แล้วว่าสั่นว่าแล่นรับโทรศัพท์ว่าสั่นครับ
อ่า
เอฟ ซี ครับ
อ่าตัวกระดาษ
เออ เออ
กระดาษไม่ใช่หรอพ่อไว้
กระดาษ
เออ
เอามาไหม
เอากระดาษดิ
นี่บ่
ที่ว่าเก้าเปียดมาจากไหนอันมาจากหกตัวนี้เรากลับหัวคือเป็นวาน่ะ
อืม อันนี้แหละเอาหัวขึ้นหัวลง
อ่า
โอ้ แตกคักแตกเนี่ย
อ่า
แม่คือขุดพี่น้อง
คุณ
อืม
คุณแม่ก็จนบ่ได้มีเวลา
อืม
อ่า
นะครับเนาะ
ให้
แม่ชีจำปีครับให้มาหางเดียวคือหกเจ็ดแปดโตย่ำคักๆนี่ล่ะ
อ่า อ่า
กลางต่ำเลย
เออ แตกต่ำเลย
ไอ้เพิ่นว่าแปดเก้าแปดว่าซั่นเพิ่นซื้อมา
โอ
เออ
เพิ่นบอกเพิ่นนึงหั่น
้
โอ
บัดนี้อาจารย์หอยก็ได้โทรมาถามมื้อนั้นว่า
้
อ่า
อืม
ค่ะ
อ่าตัวใดล่ะแม่ว่าซั่น
เออ
มันก็หกเจ็ดแปดอันเด้ห้าเจ็ดแปดอะไรซั่นดอกแล้วก็ถูกสองใบ
โอ
อ่า
้
อาจารย์หอยถูกสองใบ
อ่า
ครับผมอืม
พอดีแล้วก็จะได้เงินมาใส่หนี้
เออ
ผู้ซักนั่นละ
เออครับผมอืม
นะ คันมีแล้วก็ใส่หนี้เพิ่นรอดเขาได้ว่างสิ
เออ
เออ
เออยืมเพิ่นนานแล้วว่าซั่น
เออ
เออ
พอได้เพิ่นได้กินหยังน้ำแน่ว่า
ครับ
อ
ซั่นเออ
อืมแม่นคักแม่นแน่เนาะแม่เนาะ
ื ม
ก็
อืม
ยังว่าหางเดียวอะเนาะ
เออ
หางเดียว
เออ
สองงวดติดเลย
เออ
อืมหางเดียวเลยยังว่าสิให้หางเดียวเลยตลอดเลย
โอ้โห อืม
โอ
ครับผมอื้ม
อืม ให้ตลอดเลยบ่บ่ถิงบ่
อืม
อื
ป๋าพี่น้องแต่ว่าพี่
อืม
ม
น้องอย่าถิงซี่เด้อ
โอ
ครับอืม
ฟัง้นะ
อืมอย่า
อืม
ครับพี่น้อง
ถิงซี่จำปี
เออครับผมอ่า
ห้ามทิ้งแม่ชี
ดีงามหยังเขาก็ช่วยกันมาแล้วเนาะ
ครับผมอืม
อ
อื
ื
ม
ม
อ่าผู้ใดมีโชคมีลาภนำคุณแม่เด้อครับเด้อ
ช่วยประเทศชาติช่วยลูกหลาน
เออ
เนี่ย
อ่าคุณแม่ก็ยุ่งสิละโดดเดียว
อ๋อโยงซี่ละบ่นี่นะดอกสบายใจสวดมนต์ภาวนา
นะครับผม อืม
อืม
ครับผม
เออ ปู่ย่าเพิ่นกระเบิงเฮาอยู่
อืม
โอ
ครับ
แต่ว่าปู่หอยมาให้เพิ่นมาเปลี่ยนอันศาลหนึ่งน่ะ
้ เออ
เออ
เออเปลี่ยนให้ข่อยเนี่ยเปลี่ยนหน้ามาทั้งพี่เองข่อยเนี่ยข่อยสิซื้อศาล
อืม ครับ
เออ
เพิ่นบ้านนี้ศาลใหญ่พญานาคบ่ทันได้เปลี่ยนมาแต่เอาพระเอานุ่นขึ้นซื่อๆเปลี่ยนจังซี่
อืม โอ้ ครับ
อื
โอ
เอาว่าเอาพระเอา
้
ม
นุ่นขึ้นให้แน่เราก็ไปหามาให้
เออ เออ
อืม
ค่ะ
ว่ามื้ออื่นเราสิมาเอาผู้นี่ให้เราซื้อผลไม้มาให้จักหน่อย
อืม โอ
โอ
แล้วก็สิซื้อ
้ครับผม้อืม
ไปหาปูอั่นซักน้ำไปใส่นี่ปูซักแน่สันดอก
เออ
เออ
ครับผมอืม
งวดก้อนก็ให้เราอยู่ปูซักให้แปดหาสาม
เออ
เอ้
เออ
มันก็ออกแปดหามาดู
า
โอ
อ่า
้
เราซื้อสามโตเราบ่ซื้อสองโต
ครับผมอืม
อ
เนาะ
เออ
อืม
ื ม
เออ
เลยบอกอันพ่อฤาษีเหมือนเศร้าเนี่ยเอาเก้าแปดเด้อพ่อฤาษีอื้ออื้ออื้อแล้ววะ
เออ
เออ
เราเอาน้ำมาส่งก่อน
เอฟซีมาหาสบแม่
โอ
นี่นึง้ เราไปซื้อเก้าศูนย์พุ่น
โอ้
เออ
เออ
บอกเก้าแปดจี
เออ บอกเก้าแปดไปซื้อเก้าศูนย์
เออ โอ้ย
เจ้าคือว่าขอดหัวมันแน่ล่ะพ่อใหญ่
เออ
ขอดว่าเป็นแล้วไง
เออ
อ่าพี่น้องเอ้ย
อันเขียนจังซี่ก็ได้ตัวเลขศูนย์เนี่ยมันทางล่างเนี่ยเขาหน่อย
โอ้ เออ
อ่า
ว่าก็น้อยก็ยังไปยาโอ่งเห็นบ่น่ะ
เออ
ค่ะ
ยาโอ่งไว้มึงอยู่นี่เด้อมึงอย่าหัวมันก็บ่หัวอีหลีก็เลยเขียนไว้
อืม
แปด
ค่ะ
เกต มันสิเอาตัวนี้ล่ะเพิ่นว่ามื้อเช้านี่
เออ
นั่นแหละแม่นอีหลีมาอีหลีน่ะไป
เออ อ
เออ
เบิ่งเป็นหยังกันน่ะข้าวลากกันน่ะ
ืม
โอ
เขาออกหลากเลยผม
้
เออนั่นน่ะเก้าแปดอยู่ข้างล่างน่ะแต่ว่า
โอ
โอ
แปด้แปด้เกตอยู่บนน่ะมัน
ป้า
ปาดโธ่
สิมาตัวนี้ล่ะเพิ่นว่า
เอาทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
โอ้โห
เออนั่นน่ะไปเบิ่งเป็นหยังน่ะนั่นไปเบิ่งเป็นหยังน่ะอยู่หน้าส้วม้น่ะ
เขียนไว้องค์เลย โอ ครับผม
ตักน้ำใส่เต็มเบิดแล้วก็
เออ
เออตักใส่สวมพูดแนบสวมมือเนี่ยล่างสวมมือเนี่ยว่าจะถูกหวยว่าสั่น
เออ
โอ้
โอ้
เออ
เห็นคนมาเฮ็ดลาดใส่มันบ่งามเนาะ
จ้า
เออ
ครับ
แฟบใส่กับล่างหาหญ้าค่าตัดมากับล่างทอนตัวมันกับใส่
เออ
เออ
ตัวเนาะ
โอ
ครับผม
เฮาบ่ต้องไป้ซื้อดอก
ทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเอ้
เออ
โอ้
ย
เออ
ยทั้งบนทั้งล่างล่างสวมสองอันนี่ถูกทั้งบน
เออ
<laughs>
แต่แม่นเทวดาที่ตนไหลเนาะ
โอ
เออครับผม
เออ้เทวดาที่ตนเมซี่
เออเออ
อืม
อ่าล่างสวมนี่ล่ะเพิ่นสีมาพระเพิ่นสีมาให้มันสะอาดเพิ่นว่าถูไปถูมามันก็เหลี่ยมเดียวเนาะ
เออ โอ
ครับผมอืม
เหลี่ยมป่อง้บ่ทั้งพุ่นก็เป็นล่างพุ่นน่ะสวมพุ่นน่ะก็ตักน้ำได้เต็มบ่ได้น่ะ
เออ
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 องค์นี่ก็เต็มเบิดมึงซึมบ่สนับ
เออ
ปูนไปแลกซะแล้ว
ปูนไปแล้ว
เออ
ปูนแล้วเขียนเลขไปพร้อม
เออ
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 เกตแปดแปดเกตพะนะมึงออกตัวนี้ล่ะพะนะ
เออ
เออ
มานี่ข้างล่างอีกเก้าแปดอีกมึงมาตัวนี้ล่ะพะนะ
ป๊า
โอ
ดโทษพี่น้องเอ้ย
นั่น้น่ะเขียนไว้น่ะเห็นบ่น่ะ
เออเออเออปัดโทษ
เออ
อืม
ปัดโทษปัดโทษ
เออ
เขียนไว้อย่างคักอะนะ
ครับอืม
ปาดโทษ
บานี้ ตู้หอยทำ
เขียนใส่องค์พี่น้อง
ถูกบ่ล่ะแม่สิถูกจังใดข่อยให้เพิ่นจังเดียวซั่นดอก
โอ
อืม
นี่ก็พวก้เจ้าล่ะ
เขียนใส่องค์ไว้อย่างเดียวพี่น้องปา
เออ
อืม
อืม
ดโทษทั้งบนทั้งล่าง
มันยังว่าล่างบนเลยยังว่าเก้าแปดกับมัน
เออ
อาจารย์นั่นเพิ่นว่าถูกวิเดแม่
ค่ะ
อื
ซี่สามตัวแปดเก้าแปดเพิ่นน่ะ
ม โอ
เออ
แต่ว่าขอสิเบิ่งก็เด้อเบิ่งใบตะหลี่ก่อนอ่านเบิ่งก่อนว่าซั่น
้
โอ้มันถึงรางวัลที่หนึ่งบ่วะที
อ่ะ
มันสิแม่นรางวัลที่หนึ่งบ่สิผิดบ่ข้าง
โอ
เออ
หน้าข้างหน้าบ่ทันได้เบิ่งเนาะ
้
อ่า
ครับผม
เพิ่นเบิ่งแต่ข้างหลัง
ค่ะ
อ่ะโตนี่มันเป็นข้างหลังถูกแล้วข้างหน้ามันก็สิบ่ถูกบ่จักใบอันบ่ล่ะ
อ
เออ
เพราะเจ้าได้สร้างบุญสร้างกุศลให้พ่อแม่เจ้าซั่นดอก
ืม เออ
เออครับผม
เออเจ้าติโกโหติกาเจ้าซั่นดอก
โอ
อืมโอ้
เออจังว่าเฮาเฮ็ดดีๆเฮาสิได้อยู่เด้เนี่ย
้ เออ ครับ
เออ
ดีๆเอาผลไม้มาเลี้ยงเพิ่น
อืม
เออ
ครับ
เจ้าที่เจ้าภูมิเพิ่นว่าเออเจตพานทองลงไป
อืม โอ
อ่า
้
เดี๋ยวนี้บ่ทันได้อันเจรจาเรื่องเปิดล่างทองเด้อ
โอ
โอ้
อ่าบัดนี้บัดมาบัด
้
ครับผม
เอางวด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 สิมานี่
เออ
อ่ะ
สิอันปีใหม่ขึ้นมาสิเปิด ใจพิจาทองเลย
โอ
โอ้
ร่างทอง
้
ครับ
ร่างทอง
อืม
อืม
ล่างทองล่างในสันโมเมนคนซัวเด้
อืม
โอ
เออ
ข้างนอกฉันก็ดีเด้ข้างในฉันก็ดีเด้
้ เอ
ครับผมอืม
เออ
อ
เพราะว่าฉันซวยคนเนาะ
ครับ
เออฉันซวยคนมาแต่น้อยผู้เนาะ
อืมโอ้ยใส่ว่าเขียนเลขไว้นะแม่
นั่นเด้ไปแม่ไปเบิ่งแม่น่ะ
โอ้ไปไป
พูดน่ะไปเบิ่งไป
พอไหวมีไฟพอไหว
เออ เออเออไปไป
เอาเอาไฟไป
อืมอืมครับเอา
เขียนเลขไว้ดาวขาวจึงเครื่องไว้น่ะ
ดิโอ้ขาวขาวยังเครื่องอยู่บ่แม่
โอ้
เออขาวจึงเครื่องไปเบิ่งโลด
เอาไปเบิ้ง
โอ
ไปเบิ้งดูพี่น้อง
้
อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเนี่ยพาไปเบิ่งเนี่ย
อืม ครับผม เออเออเออเอา
ไปสาย
เอาคุณแม่กำลังสิป้ายเบิ่งครับพี่เทียม
เออข้อยก็ปวดทั้งที่หลังก็ได้ปวดอะ
เออเขียนไว้คัก
โอ้เขียนไว้ข้างองค์พี่น้อง
เออเออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไป
อ่
เฮ็ด สะอาดพาเพิ่นสิมาเพิ่นสิมา
ดทั่ว เออ
โอ้ ครับ
เนี่ย
ปาดอยากปาดทั่ว
โอ้โทษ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 
เมื่อเกลื่องเลยบาดนี้
โอ
อันนี้เก้า
้
เออ
แปดเนี่ย
โมเมนต์เรียนนี่ครับอีหลีเด้อนะ
ป
อัน
ครับ
าดทั่ว
นี้หนึ่งหนึ่งเนี่ย
เออ
เออทั่ว
แล้วก็อันนี้เจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งเนี่ยข่อยว่าเดี๋ยวเลขอำนาจ
เอาหนึ่งหนึ่งก็มี
อ่ะ
เออ
ให้มึงมีอำนาจมึงอย่าหัวเด้อข่อย้ว่า
โอ
โอ
เอ้า
เออข่อยได้ยาไว้เอาปูนมา
้
เออ
ข่อยไปเก็บปูนมาจากหันน่ะ
ปาดทั่ว
หกเจ็ดแปด
เนี่ย
เออ
น้ำเต็มหม้อกว้างแล้วพี่น้อง
ครับผม เจ็ด
เออ
มื้อนั้นน้ำบ่มีน้ำมื้อนั้น
แปด อ่า
อ่า
เขียนไว้หนึ่งหนึ่งเลย
เก้าแปด หนึ่งหนึ่งกับสามตัวลอตเตอรี่นะครับพี่
เออ
เออ
ครับผม
ฮะ
อ่า
เก้าแปดข้างล่างน่ะน่ะ
โอ้หนึ่งหนึ่ง
เออ
มันก็บ่หัวได้ล่ะ
ออกไปน่ะ
เออ
เห็นบ่น่ะเออ
หนึ่งหนึ่งสามตัวลอตเตอรี่เนี่ยอันเก้า
อ่า
อ่า
แปดกับข้างล่างกับเขาตรงๆ
ปา
น่ะเห็นบ่
เจ็ดแปดอยู่หันกับเขาตรงๆอะนะ
ดตัว
ก็ยามันมันบ่
อ่า
โอ
นั่นก็เลยอูอ้ยู่เลย
ป
ครับอืม
น่ะเห็นบ่
าดตัวพี่น้องเอ้ย
เออ
อืม
เออ
เอาปูนมายา
เออ
เออ
มึงถือมึงถือแล้วข่อย
เออ เออ
เหลือ
ว่าสิ
นั่นแล้ว
อันนี้เหลืออันนี้เหลืออันนี้
เออ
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 เหลืออันนี้
เออนั่นแล้ว
เอ
เออ
อ
นี่เก้าแปดเนี่ยเห็นบ่
เออ
เออเออ
เลขเก้าเลขแปดเนี่ยข่อยก็เลย
ครับผม
ตัว
ยา
เออ
อ่า
เอออันนี้หนึ่งหนึ่งนี่เลขอำนาจเนี่ย
อ่า
มีอำนาจอะยังหัวข่อยวางสิตักใส่ไม่ต้องหัวออกเว้ย
เออ โอ้ โอ
อ่า
้
อยู่ว่าบัดนี้เจ้
เออมึงอยู่บ่บาทนี่กูจะเอาเลขใส่มาได้
อ่า
เออครับผมอืม
เออนั่น
ทั้งเจ็ดแปดแปดเจ็ดทั้งเก้าแปดแปดเก้าพี่น้องเอ้ย
มาล่างสวมไว้เพิ่นหาเพิ่นมาเที่ยว
ครับอืม
อ่า
ปาดโตปาดโต
ได้เบิดยังวะ
อ่า เขาอ่าเขาคัก
ได้หมดเลย
อ่า
เขาเนี่ย
อ่
เออ
เขาคักยังวะ
าตัว
สองตัวบนสองตัวล่าง
เออมาเยี่ยมกันเด้อ
เกือบแตกสามตัว
อ่า
อ่า
อืม
อืม
บ่หัวเลยน่ะเต็มอักยักเลยน่ะ
โอ
อยู่ได้จี
้
เออผู้ใดจะเข้าสวม
ทั้งบนทั้งล่างดังตึ้
เออ
สบายเลย
มอีหลีตัวนี้
เทิงสามตัวลอตเตอรี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งอีก
อ่า
อ่า
เอาบ่
เออ
อ่าเด้หนึ่ง
โอ้
โอ
หนึ่งอ่ะ
เลขท้ายสามตัวความ
้ เอาเลขท้ายสามตัวพร้อม
อ่าตัวพี่น้องเอ้ย
นั่นน่ะ เขียนไว้ยาโอ่งก็เขียนไว้มือเช้าถูกแน่นอนมาแน่นอนเพิ่นว่า
อืม ครับอืม
มาแน่นอนจี
ครับ เออ
ก็มาอีหลีตัวละ
เออ อยู่หิ่งนิ่งเลย
เอาอยู่กิ่งนิ่งเลยบาทเนี่ย
โอ้
น้ำเต็มหม้อกอก
เออ
อ้าว
อ่าตัว
มันหัวออกเนาะซึ่งบอกกับมือใดมาเบิ่งกับเครื่องเครื่องเครื่องมึงจะเครื่องบาทในมือนี่แน่นอนเด้อ
ครับผม หลักฐานยืนยันนะครับเด้อเอฟซีครับผม อืม
โอ
อื้ม
เป็นจังไดบาดนี้พี่เอ้ย
แต่ยังว่ามันบ่ธรรมดายังว่าอืม
เออ
อ่าตัวพี่น้อง
เสือคักบอบาดนี่
อืม
แม่นคักบอครับ
มามาโลดมาสร้างเมืองท่องกันบาดมัน
เอฟซีครับผม
โอ
ก่อนนะสนดอกเอาตัวนี้นะมันที่ออกมือดีล่ะเพิ่นว่านะ
อืม้อืมอืม เออ
เออ เพิ่นบ่อันอันล็อกของเฮาดอกว่าซะนะ
เออ
โอ
แม่นอีห้ลี
โอ้แม่ที่บอกว่าล็อกกับล็อกให้ถือเด้อนะนะ
แม่นอีหลี
เออนั่นน่ะ
เออ
อะจำได้แล้ว
อ
เออื
ม
ล็อกกับล็อกให้ถือกอ่าช่วยเหลือกัน
เออ อืม
เออเพราะว่าคันผู้ใดม
อืมี
จิตศรัทธาเฮาสิสร้าง
อืม
กำแพงทองหรือว่าสร้างบันไดทองลงไปให้บุญเฮาน่ะ
เออ เออ
เสี่ยมโยงกันคือเมตตาธรรม
อืม ครับผม
อ่า
อ่าอย่าล็อกกันแล้วกัน
เออเออ
เออจำได้แล้วบาดนี้เนาะ
เออ
ห้ามล็อกเด็ดขาด
อืม
อ่า
อ่า
ล็อกกับล็อกให้ถือของเมที่
ล็อกก็ล็อกให้ถือ
เออโอ
เขาอี
้
ช่วยเหลือประเทศชาติช่วยกันนี่
ดีพี่น้อง
อืมครับ
ล่ะ
อ่
อืม
เอ
าตัวคุณ
อ
อืม
เขียนไว้ข้างองค์พี่น้องเอ้ย
เออ
เออ เออ
หักบัวอืม
อ่าตัว
เออ เออ
เมื่อเอิญเขาหาปูหอยจังมาอีกได้บ่
อ่า
โอ้
โอ้
เออ
มีที่เด็ดอีกบ่แม่
เออ เอา เอา เอาตัวนี้โจไปก่อน
โจ
เออ
อ่า
โจโจ
เออ
เออโจ โจเป็นหยังวะติ
เออ
ฮะ
อย่าเฝ้าเอาไม้เถอะ
เออ
เจ้
เออเพราะว่าเอาตัวนี้โจไว้ก่อนอย่าเฝ้าเอาไม้อย่าเฝ้ามาเอาไม้
โอ้เอาตัวนี้โจไปก่อน
เออโจไว้ก่อน
เพิ่งออกไป
อืม
มันใหม่ๆอยู่เนาะ
อ่าอ่าอ่า
ครับผมอืม
เออเพราะว่าเฮา
อุ่นๆอยู่
อืม
ก็มาตามวิธีเฮานี่ล่ะ
อ่าอ่าครับผม
เอออืม
อ่าอันนี้มันยังใหม่เฮาโจไว้ก่อนคือเป็นหยัง
อ่าถูกพี่น้องเอ้ย
อืม
ครับ
อันนี้เฮามาบอกพี่น้องแม่นบ่
อ่า
ครับอืม
ค่ะ
เออว่าโอ้ยเม
อ่
อืม
ซี่เพิ่นให้ถูกตัวนี่เก้าแปด
าถูกพี่น้อง
อืม
กันทั้งบน
อ่า
ครับผมโอ้อืม
เออแล้วก็ แปดเจ็ดอีกทั้งล่าง
อืม
เออ
อีกเพิ่นให้ถูกเพิ่นเขียน
พูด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 พี่น้อง
เออ
ใส่โอ่งไว้
อืม
ครับผมเนาะ
เอออันน่ะ
โถูก
บาทนี่
อืม
พูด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 
เฮามาคิดเคลียร์ซะก่อน
อืม
เออคิดเคลียร์ครั้งที่สองประมาณ
เออ
เอามือเนี่ยวันที่มันออกแม่นบ่
เป็นยังไงเป็นยังไง
เออ
พ่อมาตรงวันที่หยังเหรอหมดก่อนเหรอ
ครับผม
จำบ่ได้ไหม
โอ้
จำบ่ได้
หูแต่ว่าดังต่ำเลย
เออ เออ
เออ อ่าพูดพูดเขียนใส่
เออ
บ้านนี้
โอ่งไว้พี่น้อง
แม่ให้หกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดต่ำ
โอ
เออ
มาหนึ่ง
้พูด
อืม
โทษปัดโทษปัดโทษแต่ข้างบนข้างล่างพี่น้อง
เออ
แม่ชีครับผมเนาะ อ่าฟังหรอก
มือนี่นอนฝันกอดกอดเดี๋ยวก่อนเด้อ
โอ
เออ
อืมกอด้ไปก่อน
เออกอดคำเบาเฮาก่อน
ครับ
เออ
เออบาดนี้ปัญหาเฮาเคลียร์คำเบาเลย
อืม
อ่า
ศึกษาเพิ่นก่อนว่า
ค่ะ
แม่สิมาสามมือต่อก็บ่เป็นหยัง
อ่า
เออ
เออหรือว่ามาสองมือต่อก็บ่เป็นหยังมือนี่เฮามาเบิ่งก่อนเนาะ
โอ้
ครับผมครับอืม
เออมาเบิ่งก่อนว่า
นี่
อืม
อ่ะมันเรื่องจริงไหมเออ
เออครับ
ผลงานที่
เทวดาเพิ่นเข้าข้างเฮาอยู่แม่นบ่
อ่าหลักฐานยืนยันจริงๆ
อ่า
เออมายืนยันอีหลี
อืม ครับผมอืม
อ่ะก็สิมาอาบน้ำมันเอ่อบอนอัน
อืม
เทวดาเพิ่นอยู่ก็มากันเด้อ
โอ
ครับผม
มาอาบน้ำก็ได้อาบ
้
อืม
แล้วมันสิสบายใจสบาย
อืม
อืม
จิตเนี่ยอาบน้ำเนี่ยเพิ่น
อ
ครับ
ว่าน้ำมันใสได้ใสเนี่ย
ื ม
ครับผมอืม
เจ้าก็มาอาบเพิ่นว่าเพิ่นเป็น
อืม
อ่าอ่า
น้ำมนต์
ครับ
ของพระอินทร์เพิ่น
อืมครับผม
แต่ว่ามันบ่หัวแหละบอกคำเดียวก็
อืม
อืม
บ่หัวนะเลขได้พร้อมมันบ่
เออ
โอ
อ่า
เออ
้
ยาเนี่ยธรรมดามันสิบ่อยู่เนาะ
ครับ
อ่า
มันหูบักไงนึง
อืม เออ
เฮาก็แต้มเข้าไป
อืม
เออ
ปูนเฮียน้ำมันนั่นละไปหาเก็บเอา
อืม
เออ
เฮาก็มาใส่น้ำเฮาก็แต้มไว้แต้มไว้ก็เขียนเลข
อ๋อ
อืม
เบิ่งเอาหน้าโตนี่มันสิแท้จริงเหรอบัดนะ
โอ
โอ้โ
้
เออ
อืม
ต
อืม
เดี๋ยวให้ขี้ที่ตาหน้าขึ้นนี่ก่อน
ครับ
อ่า
เออกัน มามือใดกะใจอยากมากะจังมาเด้อ
ครับผม
เออครับผม
โดนก็บ่ได้นานก็บ่ได้เด้
ครับอืม
เออ
อืมเพราะว่าเฮาปานกลาง
อืม อืม
อาศัยกลางเฮา
อ
ครับผม
เออืดีละเขา
ม
อืม
มาถามซี่จังซี่แล้วซี่ก็เออมีใจขึ้นคักไงเด้บัดเนี่ย
เออ
ครับ
เป็นหยังวะติโอ้ยมิแต่อยากหายเด้บัดเนี่ย
โอ
อืม
แต่ว่าต้อนนี้มันยังหวยออกใหม่ๆอยู่เนาะ
ครับผม
ครับผม
เออก็แม่นลกคนไกลเขาเจ้าลกมัน
ครับผม เออ
โอ้ <laughs> เออ
มันก็ยังบ่โปงแม่นบ่
โอ้
ครับผมอืม <laughs> อ่า
อ่าเดี๋ยวพิจารณาขึ้นนี่
อ
อ่า
ก่อนโทรศัพท์ก็ฮ้อนฮ้อน
า
ครับ
เออ
โอ้ยโทรศัพท์เด็ก
ผมอ่าไม้ครับ
สายใหม่
มันสิเสียล่ะอาจารย์ว่า
สายไม้ เออ
เออ
อันเพิ่นถูกอย่างกับเพิ่นมันถูกวันที่หนึ่งเพิ่นว่าสิให้จักเที่ยงบ่ต้องวันที่หนึ่งดอกซื้อ
เออ
เออ
มาโลดเขาน่ะล่ะ
เอออ่าผู้ใดได้โชคได้หมานก็อย่าลืมเด้อ
เออแม่นแหละครับผม
เออผลบอก
พี่น้องเด้อ
ครับผมอืม
ผลไม้ก็ซื้อมาโลดอีหยังน้องนุ่ง
อ่า
เออ
น้ำแดงมาให้เพิ่น
โอ
อ่
เดี๋ยวจะเป
้
า
ลี่ยนหน้าศาลนะเนี่ยขนาดเปลี่ยน
อ่า
ครับผมอืม
หน้าศาลเดียวมากนี่ศาลทองไงเนี่ย
เออโอ
ศาลทอ้งเปลี่ยนมาทั้งพี่เนี่ยบัดนี้เปลี่ยนศาลพญานาคมาพี่บัดเนี่ย
ครับ คักเขียนใส่โอ่งไว้ให้ตั้งหากครับ เอฟ ซี ครับผม
เออเพิ่นให้
กดรอไว้
กด
ดีอีหลี
พี่น้อง
ครับ
เด้เนี่ย
รอไว้
ผมอ่า
อืมเพิ่นจะหอบ
อ่า
อ่าครับเนาะอืม
มาสร้างมาหยังช่วยประชาชนเพิ่น
พึ่งออกไปฮ้อนๆ
ครับ
ค่ะ
อุ่นๆอยู่พี่น้อง
เออ
อืม
อุ่นๆ
มันอุ่นๆอยู่เออ
อ่า
เอาซองตัวนี้ไปก่อนพี่น้องซองโอ่ง
อ่า
เออ
ไปก่อน
รอว่าแม่ชีที่เขียนตัวใดไว้อีก
เออช่วงตัวนี้ไปก่อนเด้อ เออ
ครับผม
พี่น้อง
ฮะ
อืม
เพราะว่า
เส้นเส้นองอีกบ่
เออ
เออ
อ่าขาน้อย
บ่แน่แล้ว
วันนี้แล้ว
ยังบ่เบา
อ่า
อืม
เพราะว่าอันมันยังอัน
อืม
นี่
หอนๆอยู่
ใหม่ๆอยู่เนาะแม่เนาะ
ครับอืม
เออเอาโตที่มันถูกซะก่อน
บ่ไปหยังบ่ไปหยัง
เบิ่งซะก่อน
ครับ
อ่า
เบิ่งไปซะก่อน
ผมอืมครับอืม
เออคิดแต่หน้าซะก่อน
ให้ไปไว้แล้ว
เออ
อืม
เอฟ ซี สิลืมแม่
เออ
อืมคิดแต่
อืม
อืม
หน้าเขาซะก่อน
โอ
อ้าว
มันยัง
ให้
้
ฮ้อนอยู่เนาะ
เอฟ ซีกดถาไว้แล้วเนาะแม่เนาะอืม
อ่า
เอออืม
อื
กดรอเอาไว้ครับ เอฟ ซีครับผม
อดรอไว้อดรอไว้
ม อ่าอ่า
ในละองค์
นี่นี่
โอ้
หกเจ็ด
ดูข้างๆ
โอ้ตัวหกเจ็ดพันออก
อืม
ว่านี่มา
กับหาหกนี่
นี่
เออ
สองหานี่
สองห้า
โอ
หก้เจ็ดห้าหกสองห้า
โอ
เอ้ ออยู่ในกลุ่มนี่ยังไม่ออกนะครับเอฟ
อ่า ยังไม่ออกนะเขียนไว้แล้วแต่ยังไม่ออก
ซีครับผมอืม ครับผม
เอา พี่น้องตามสั้นนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางแม่ชีครับ
ครับผม